สวัสดีครับวันนี้พวกเราอยู่กันที่ KTC ลำลูกกาคลอง4ครับเป็น นอกจากเป็นศูนย์ทดสอบฝีมือคนงานไทยก่อนไปทำงานต่างประเทศแล้วเนี่ยของเรายังมีโรงเรียนด้วยเนาะ โรงเรียนฝึกฝีมือช่างไทยนะครับภายใต้การดูแลของกระทรวงศึกษาธิการฉะนั้นเนี่ยหลายท่านเท่าที่ติดตามข่าวแล้วก็สนใจอยากจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า จริงๆแล้วเนี่ยงานที่ เกาหลีใต้ที่เราต้องการอย่างเร่งด่วนในปัจจุบันนี้ก็คือช่างเชื่อม flux core อย่างที่ทุกท่านที่เห็นอยู่นี่นะครับด้านหลังผมนี่นะครับก็คือผู้ที่ จะเดินทางคืนนี้นะครับแล้วนอกจากนี้แล้วก็จะมีทยอยมาเรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความต้องการของประเทศเกาหลีใต้ก็คือช่างเชื่อม flux core นะฮะเราก็พยายามสอบกันมาตั้งแต่เดือน สิงหาคมปีที่แล้วจนกระทั่งปัจจุบันแล้ววันที่ 5-6 เมษายนนี้ก็จะสอบเพิ่มเติม จะมีสอบโดยเฉลี่ยก็เดือนละครั้งเนื่องจากว่าความต้องการของทางฮุนไดนั้นน่าจะมีมากกว่า 5,000 ตำแหน่งนะครับที่เฉพาะที่ผมเซ็นมาจริงๆก็คือ 1,500 ตำแหน่ง สำหรับวันนี้หลักใหญ่ใจความที่อยากจะมาชี้แจงให้พี่น้อง แรงงานไทยได้รับทราบโดยทั่วกันก็คือเนื่องจากว่าผมเองได้เซ็นสัญญามากับฮุนไดแล้วก็เอกสารของเราขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะผ่านกรมการจัดหางานมีใบอนุญาตจัดส่งมีใบอนุญาตทดสอบคนงานและโดยเฉพาะศูนย์ที่นี่นะครับ ได้รับการรับรองจาก ฮุนได คณะผู้บริหารระดับสูงพร้อมทั้งวิศวกรที่มาเยี่ยมชม ความเป็นมาตรฐานของศูนย์สอบของเรานอกจากฮุนไดแล้วเนี่ยเรายังได้รับรองจากบริษัทไซเปมใช่ไหมพี่นะฮะไซเปมบริษัทใหญ่ของอิตาลีเนี่ยนะฮะใหญ่ระดับโลกเนี่ยก็รับรองให้ศูนย์สอบของเราเนี่ยเป็นศูนย์สอบช่างเชื่อมในเอเชียแปซิฟิกดังนั้นก็จะมีช่างเชื่อมบินมาจาก ฟิลิปปินส์จากอินโดนีเซียเวียดนามอินเดียมาสอบที่นี่ครับก่อนที่จะไปทำงาน ฉะนั้นย่อมการันตีได้ว่าที่นี่คือศูนย์สอบมาตรฐานนะครับเสร็จแล้วพอเราพูดถึงเรื่องความต้องการของเกาหลีเกาหลีก็ต้องการช่างอะไรครับต้องการช่างเชื่อม flux core หลายต่อหลายท่านยังไม่รู้จักเลยว่า flux core เป็นยังไงนะครับ บ้านเราเรียกว่า flux core นะครับแต่ที่เกาหลีเขาจะเรียกว่า FCAW ก็คือเรียกตาม process ของกระบวนการเชื่อม ซึ่งคนบ้านเราส่วนมากเป็นช่างเชื่อมไฟฟ้าหลายท่านที่นี่นะครับเป็นผลิตผลจาก KTC มาฝึกมาเรียนที่นี่ วิธีการของเราก็คือคนที่เคยเป็นช่างไฟฟ้านะครับมีพื้นฐานอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็มาเรียนเชื่อม flux core นะครับเชื่อม flux core อาจารย์ผู้สอนก็จะดำเนินการสอนตามขั้นตอนตามหลักการมาตรฐานของ ASME ตามหลักของ AWSD 1.1 หลังจากเชื่อมแล้วออกมาแล้วงานดูแล้วว่าผ่านก็จะนำชิ้นงานนี้ไปเอ็กซเรย์ พอเอ็กซเรย์ผ่านเสร็จแล้วเนี่ยวิศวกรถึงจะออกการ test ให้นี่คือกระบวนการนะครับฉะนั้นเราเชื่อว่า การเรียนรู้ฝึกฝนนั้นทุกอย่างทำได้หมด นะบนโลกใบนี้มนุษย์สามารถทำได้เรียนรู้ได้ ดังนั้นถ้าว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อครับอาจารย์สมชาติที่นั่งอยู่ข้างผมนี่นะครับเบอร์ 0816393029 เพื่อประสานงานในการที่จะมาสอบที่นี่เรามีบ้านพักให้มีห้องนอนปรับอากาศเนาะ ส่วนข้าวปลาอาหารก็หากันเองซึ่งมีร้านรวงอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ หลักใหญ่ใจความวันนี้ที่จะนำข้อมูลมาคุยให้ฟังก็คือ ผมเองพยายามเจรจากับทางตม.ก็คือตรวจคนเข้าเมืองที่เกาหลีแล้วก็กระทรวงยุติธรรมครับว่าทำอย่างไรที่จะลดหย่อนหรือว่าปรับ ให้มีความยืดหยุ่นในการที่จะนำแรงงานฝีมือเข้าไปทำงานที่เกาหลีได้นะครับชุดแรกจริงๆเนี่ยเขาใช้ ช่างที่จะไปได้วีซ่าที่อยู่ข้างหลังเนี่ยวีซ่า E7 นะครับจะต้องมีใบผ่านงาน2จนเมื่อ 31 มกราคมที่ผ่านมานี้นะครับทางกระทรวงยุติธรรมหรือตม.ของเกาหลีเนี่ย เห็นชอบว่าไม่ต้องใช้ใบผ่านงาน2 ปีแล้วนะครับก็ทำให้การทำงานของเราก็จะง่ายขึ้นมานะครับซึ่งเมื่อก่อนที่ผ่านมานั้นที่ใช้เวลานานมากเนื่องจากว่าเราไม่มีใบผ่านงานกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ สาเหตุที่ทางกระทรวงยุติธรรมเขาเชื่อว่าไม่ต้องใช้ใบผ่านงานเนื่องจากว่าผมพยายามที่จะไปยืนยันว่ามาตรฐาน card test ของ Flux Core นั้นเนี่ย โดยมาตรฐานของ สมาพันธ์งานเชื่อมแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้กำหนดมาตรฐานงานเชื่อมนั้นเนี่ยได้กำหนดว่าต้องไม่เกิน6 เดือนนะดังนั้นเนี่ยเรามี card test 6 เดือนก็สามารถไปทำงานได้แต่ถ้า card test 7 เดือนมันก็หมดอายุก็ต้องสอบใหม่และนี่คือเหตุผล ช่างบ้านเราก็จะต้องทุกๆ6 เดือนก็สอบอีกครั้งหนึ่งสอบครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ card test นั้นไป comply กับโครงการที่เขากำลังทำงานอยู่นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ปัญหาที่เราเจอกับช่างไทยในบ้านเราก็คือบางคนเชื่อมมาเป็น 10-20 ปีไม่มี card test ไม่มีใบ cer จะได้ให้เหตุผลใดก็แล้วแต่แต่เมื่อเราจะต้องไปทำงานที่เกาหลีจะต้องมี card test นะครับดังนั้นการที่จะมี card test ได้ต้องมาเรียนที่นี่ครับเรียนแล้ว test แล้วสอบให้ผ่านเอ็กซเรย์ปั๊บแล้ว engineer ถึงจะออกใบ card test ให้นี่คือกระบวนการที่ถูกต้องตามมาตรฐานของ ASME นะครับวันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับ มีหนุ่มน้อยของเราคนนี้ชื่อนายช่างถือไม้ไว้ประมาณนี้ หนุ่มน้อยเราคนนี้เคยนายช่างสุภกิจเนาะ
ครับผม
สุภกิจเคยไป E9 มากี่ปีครับ
ไป E9 มา4 ปี 10 เดือนครับผม
4 ปี 10 เดือนครับปรากฏว่า10
ครับ
เดือนแรกเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเป็นบริษัทก่อสร้างเนาะ
ครับผม
ก็ไม่เกี่ยวข้องกับงานเชื่อมแต่หลังจากนั้น4 ปีหลังนี่ไปเชื่อมแต่พอกลับมาสมัครกับผมและสอบกับผมเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเราส่งเอกสารไปครับเชื่อไหมครับตม.ไปตรวจเช็คดูว่า เอกสารที่เราส่งไปนายจ้างที่เราไปครั้งแรกน่ะ เขาไปสืบค้นว่า เป็นนายจ้างซึ่งไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับงานเชื่อมใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็กลับมาคุยกันใหม่แล้วก็กลับไปหาเอกสาร4 ปีหลังที่เราเชื่อมเนี่ยแล้วก็ยื่นอุทธรณ์เข้าไปใหม่นะครับวันนี้ที่ผมอยากให้เห็นตัวเป็นๆก็คือนายช่างสุภกิจคนนี้เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดมีทัศนคติที่เป็นบวกมีความคิดที่ดีก็ร่วมมือกันแล้วก็หาข้อมูลมาแล้วก็ผมก็ทำเรื่องยื่นอุทธรณ์เข้าไปใหม่ขอให้ทางตม.เนี่ยพิจารณาใหม่อีกรอบหนึ่งว่าเขามีฝีมือเชื่อมจริงแล้วก็ไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งไม่ใช่บริษัทก่อสร้างแต่เราได้ทำงานเชื่อมจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะ ไม่มีการเทสในตอนนั้นแต่ว่าเราทำหนังสืออุทธรณ์ไปแล้วก็โชคดีมากนะโชคเข้าข้างสุภกิจแล้วก็พวกเราเนี่ยทำให้เราได้วีซ่าแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทาง
ครับผม
นะครับก็อยากให้สุภกิจเล่าให้ฟังว่าการทำงานที่เกาหลีนั้นที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีความตั้งใจยังไงในการที่ไปทำงานครั้งนี้เชิญครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยก็อยากไปทำงานเพื่อครอบครัวครับหาเงินเพื่อครอบครัวครับ
แน่นอน ครับครับ
ทีนี้ก็หนึ่งเดียวเลยที่ตัดสินใจไปก็คือผ่านกรมแรงงานครับผม ต้องผ่าน
ต้องผ่านกรมแรงงาน
กรมแรงงานจะ
ถึงจะถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผมเพราะว่าจะชัดเจนทั้งเรื่องการเดินทาง พวกรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆนี่ ชัดเจนทุกอย่างครับ
ครับ
ถ้าไปกับนายหน้าเถื่อนอะไรอย่างนี้ ไม่มั่นใจครับผม
ล่าสุดเห็นมีโดนหลอกกันที่เชียงรายเห็นบอกว่าเป็น
ใช่
ผู้หญิงแต่งงานกับคนเกาหลีแล้วก็มาบอกว่ามีวีซ่าให้ทำงาน3 เดือนซึ่งจริงๆมันไม่มีหรอก3 เดือนคือวีซ่าท่องเที่ยว
ครับผม
แล้วเกินนั้นพอ ขอวีซ่ามันขอไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องกลับถ้าไม่กลับก็ถูกจับนะครับ ล่าสุดที่เราเจอนะครับก็คือถ้า คนที่หลังจากที่เกาหลีกวาดล้างอย่างหนักเนี่ยนะครับกวาดล้างผีน้อย ผมพูดอีกครั้งนึงนะครับผมบอกตลอดเวลาว่าผีน้อยไม่ผิดนะครับทุกคนแม้กระทั่งทุกคนที่ยืนข้างหลังเนี่ยพวกเราต่างแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าของชีวิตเรา แต่ผีน้อยผิดตรงที่ว่าเราเข้าเมืองผิดกฎหมายแค่นั้นเองนะครับซึ่งมันเป็นการสมยอม ระหว่างผู้จ้างกับผู้รับจ้างนะครับก็เลยมีงานทำดังนั้นที่ไหนก็ตามที่มีแหล่งงานที่นั่นก็จะมีผีน้อยไม่มีเฉพาะที่เกาหลีครับญี่ปุ่นก็มีไต้หวันก็มีอิสราเอลก็มีมีทุกที่คือทุกที่ที่มีงานแม้กระทั่งประเทศไทยก็มีผีน้อยครับแต่เป็นผีน้อยลาวกับพม่ากับกัมพูชานะฮะดังนั้นผมพูดเสมอว่าผีน้อยไม่ผิดเพราะเราไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่าผิดอย่างเดียวคือเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายแค่นั้นเองนะครับนี่ความตั้งใจว่าจะไปไงเที่ยวนี้
เที่ยวนี้ก็ อ่านวางแผนระยะยาวเหมือนกันครับ
กลับไปยาว
ใช่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้40ครับผม
40แล้วมีครอบครัวหรือยัง
มีเรียบร้อยครับผม
มีลูกกี่คนละ
ลูกชาย3คนครับ
3 คน
ครับผม
เนี่ยเอาลูกชายไปได้ด้วย อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้18แล้วครับ
อายุ18แล้ว
ครับเดี๋ยวตามไปครับ
อยู่รอให้ลูกชายโตแล้วลูกชายตามไปนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำโครงการวีซ่า F3 นะ
ครับ
ให้ภรรยาหรือให้ลูกเนี่ยตามไปทำงานได้
ครับ
จริงๆแล้ววีซ่าติดตามเนี่ยปกติทำงานไม่ได้นะ
ครับ
แต่ว่าฝ่ายกฎหมายของเราที่โน่นเนี่ยจะขออนุญาตให้ตม.เนี่ยทำเป็นใบ work permit ให้
ครับ
สามารถทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ผีน้อยนะครับก็ยินดีด้วยที่วีซ่าออกมานะครับเราก็คุยกันตลอด
ครับ
ผมก็เห็นใจเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปครับเพราะว่านาทีนี้เนี่ยถ้าต้องการงานที่มั่นคงแล้วก็งานยาวๆแล้วเก็บเงินได้แน่นอนครับเสน่ห์ของการทำงานต่างประเทศคือการเก็บเงินออมเงินเพราะว่าเราทำงาน8 ชั่วโมงเท่าเมืองไทยอยู่ต่างประเทศได้เยอะกว่า
ครับผม
แต่เรากินเท่าเดิมเรากินปากเดียวท้องเดียว เงินเหลือแน่นอนอยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละคนนะครับฉะนั้นเวลาเราได้เงินเยอะๆเราต้องบริหารจัดการให้มันเป็นนะฮะถ้าบริหารจัดการไม่เป็นมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ พวกเราคงจะติดตามข่าวนะครับ ที่มี ช่างของเราคนหนึ่งเนี่ยนะ ขาดงาน8 วันเพราะเมาเหล้า ตอนนี้นายจ้างไปเสร็จไม่จ้างแล้วนะผมยึดพาสปอร์ตมาแล้วเดี๋ยวผมซื้อตั๋วให้กลับ ถ้าอยากผมบอกแล้วว่าถ้าอยากดื่มเหล้าแล้วเมาแล้วขาดให้อยู่เมืองไทยไปซื้อเบียร์ช้างเบียร์สิงห์อะไรก็แล้วแต่3 ขวด 100กินเข้าไปนะงานไม่ต้องทำ แต่ไปอยู่ที่นู่นต้องตั้งใจทำงาน
ครับผม
นะการดื่มการกิน การเสพเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็จริงแต่ว่าที่นี่ไม่ใช่แนวทางของเรานะครับเราพูดเสมอว่าการไปทำงานในต่างประเทศนั้นเนี่ยถ้าจะให้ ไปอย่างมีศักดิ์ศรีต้องไม่มียาเสพติดโดยเฉพาะการไปทำงานเกาหลีครั้งนี้นะครับ อยากให้ทุกคนไปอย่างมีศักดิ์ศรี คือไม่มียาเสพติดไม่เล่นการพนันไม่เมาขาดงานไม่ท่องเที่ยวบาราตรีกลางค่ำกลางคืนนะครับแล้วก็ทำบัญชีครัวเรือนแล้วก็เลือกคบเพื่อนดีคุยกับครอบครัวทางบ้านให้ดีๆวางแผนการใช้เงินเก็บเงินออมเงิน นะฮะเลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเลือกคบเพื่อนที่ดี รับรองมีรวยแน่นอนนะครับอาจารย์สมชาตินะเป็นผู้อำนวยการเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนฝึกฝีมือช่างไทยตัวนี้อยากจะฝากข้อคิดอะไรสำหรับคนที่สนใจมาเรียนเชิญเลยครับ
ขณะนี้เนี่ยนะหลังจากที่ทางศูนย์นี้ได้ทำการทดสอบช่างเพื่อจะเดินทางไปประเทศเกาหลี ตอนนี้ก็เดินทางไปเกือบ
300 กว่าแล้ว
400 แล้วนะครับ
นะเกือบจะ400แล้วช่วงนี้ครับ
ก็ อยากจะเชิญชวน นัก ผู้ใช้แรงงานนะฮะผู้ใช้แรงงานผู้อยากจะหาโอกาสสำหรับ ทำให้ครอบครัวได้อยู่ดีกินดี ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะผู้ที่มีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์เนี่ยเข้ามาฝึกนะฮะเข้ามาเรียนรู้ ฝึกช่างเชื่อมฟักคอซึ่งไม่ยากไม่ง่ายกว่าไม่ยากกว่าที่คิดนะฮะ เป็นสิ่งที่ง่ายๆถ้าเราทำถูกขั้นตอน
ไม่ยากเกินกว่าที่จะทำได้
ไม่ยากเกินนะฮะที่นี่
ทำได้แน่นอน
จะพยายามทำสร้างคนสร้างงานให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่านเพื่อจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีโอกาสยังมีรอท่านอยู่อีกหลายร้อยชีวิตนะฮะขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจงานของประเทศเกาหลีอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ขอบคุณครับพวกเราข้างหลังนี่มีใครมาเรียนที่นี่บ้างยกมือมีไหม มีใครมาฝึกเรียนที่นี่มีไหมครับ
เมื่อหลายปีที่แล้ว
เมื่อหลายปีที่แล้วแต่ชุดนี้ไม่ได้มาฝึกที่นี่ใช่ไหมโอ้นี่แสดงว่ามืออาชีพทั้งนั้นเลยนี่คือมืออาชีพความหมายคือทำงานเชื่อมอยู่แล้วแล้วก็มาสอบที่นี่แล้วเราก็สอบผ่านเรายื่นวีซ่าให้แล้วก็เดินทางก็อยากให้ทุกคนนะครับตั้งใจเพราะว่าโอกาสแบบนี้หายากมากนะครับ หายากจริงๆเพราะว่างานบ้านเราทุกวันนี้ก็อย่างที่พวกเราเห็นนะครับงานก็จะตกไปอยู่ในมือของผู้รับเหมาผู้รับเหมาช่วงงานก็ไม่ต่อเนื่องแต่พวกเราจะได้ไปครั้งนี้เนี่ยงานยาวๆเก็บเงินออมเงินพอเมื่อไหร่ครับค่อยกลับบ้านเรา ดีไหมครับแบบนี้ โอเคนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ปรบมือกับตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะขยับมาใกล้ๆหน่อย
ครับผม
ผมอยากให้เล่าให้ฟังไอ้เรื่องที่เราโดน
ก็
reject ตอนแรกอ่ะ
ครับ
เขา reject เพราะว่าเขามองว่า คือเราเองเราก็ทำตามเอกสารตามความเป็นจริงอะนะ
เอกสารครับผม
แต่เอกสารนั้นมันไม่ support ก็คือ เขาเนี่ยไปสืบค้นที่ทะเบียนการค้าที่เกาหลีเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำงานเชื่อม
ครับ เพราะว่าเอกสารจะโชว์ทุกอย่างที่นู่น ใบกามาที่เราที่เอกสารที่เราทำเรื่องเข้าตอนที่ไป E9 นะครับ
ครับ
ประวัติทุกอย่างจะแจ้งขึ้นมาจากที่เกาหลีทุกอย่างเลยครับครับ
คือเอกสารเกาหลีที่บันทึกไว้เนี่ยมันจะตรงกับกรมแรงงานที่เป็นบริษัทแรกที่เราไปก็จริงแต่ว่ามันเป็นงานก่อสร้าง
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นอยู่ได้ปีเดียว10 เดือนเราก็ไปทำงานเชื่อม
ลาออกใช่ครับ
ก็เชื่อม4 ปี
ครับ
ใช่ไหม
ก็มี ทีมงานจากฮุนไดเหมือนกัน เป็น safety ฮุนได
ไปความไปทดสอบใช่ไหม
ใช่ครับไปทดสอบเชื่อม
เราก็ไปค้นหาภาพเก่าๆภาพการทดสอบเหล่านั้นเนี่ยไปอ้างอิงแล้วผมก็ทำใบหนังสือยื่นอุทธรณ์ไปอีกรอบหนึ่งจนได้วีซ่ามาเป็นวีซ่า
ครับ
E7
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของสุภกิจ
ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับผม
แล้วก็ ยินดีครับแล้วก็เป็นโชคดีของครอบครัวของเราที่
ครับ
จะได้ตั้งหลักเพื่อไปเก็บเงินแล้วก็ มาสร้างฐานะกับทั้งครอบครัว
ครับ
แล้วก็เมื่อถ้าลูกเราพ้น เกณฑ์ทหารเสร็จ
ครับผม
อายุเกิน20 10 20 21 ปี
ครับ
เกณฑ์ทหารเสร็จปั๊บก็สามารถตามไปได้นะครับกะว่าจะไปอยู่กี่ปี
ครับ รอบนี้นะครับน่าจะปลูกบ้านเสร็จอะไรนั่นแหละ
เอาบ้านให้เสร็จเลยนะ
ครับผม
หลายคนครับประสบความสำเร็จจากการทำงานต่างประเทศไม่ว่าจะ สร้างบ้านซื้อรถซื้อที่นะครับบางคนก็มีครอบครัวคือมันต้องวางแผนชีวิตเราอ่ะ
ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ย บางคนจะไปต่างประเทศยังไม่ได้วางแผนเลยนะครับ
ครับผม
มันจะต้องวางแผนว่าถ้าคนโสดเนี่ยเราจะทำงานกี่ปีเราจะมีครอบครัว ถ้ามีครอบครัวแล้วต้องวางแผนว่าบ้านเราพร้อมหรือยังบ้านครอบครัวเรายังขาดอะไร
อ่า
ลูกเราเรียนจบหรือยังจะต้องมีการวางแผนให้ชัดเจนนะครับ เป็นนี่เขาเรียกว่าเป็นช่างมืออาชีพนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าเพื่อนเขาไปก็เฮโลไปกับเขา
ครับผม
ฉะนั้นไป 10-20 ปีก็ไม่มีเงิน ก็ขอให้สุภกิจ เป็นหนึ่งในตัวแทนของคนไทยคนหนุ่มคนไทยที่ตั้งใจไปทำงานและประสบความสำเร็จครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทางศูนย์ KDC แล้วก็
ครับ
ขอบคุณทางบริษัทบอสดีไลท์ด้วยนะครับ
ครับ
ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับทำให้พวกเราได้ไป เปิดประสบการณ์การทำงานใหม่ๆ รับค่าแรงสูงๆเพื่อมา
ครับ
จุนเจือครอบครัวให้ฐานะดีขึ้นครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
อันนี้คือความตั้งใจของผมเลยแหละเพราะว่าผมรู้ว่าตอนแรกงานนี้ทำยากนะครับแต่ผมมองในระยะยาวว่าข้อดีคือจะดีสำหรับคนที่ได้ไปเพราะไปแบบยาวๆเลยนะครับข้อดีคืออยู่ตรงนั้นเราอาจจะยากในกระบวนการดำเนินการแต่ว่าพอได้วีซ่ามาแล้วทุกคน
ครับ
เปลี่ยนชีวิตได้แน่นอน
ครับผม
โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดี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 ครับ
ครับ ครับครับ